โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรหัสหลักผมเลยนะ แบบปั้นใหม่หมดเลยนะทุกคน โอเค ส่วนตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นโกนะผมกำลังจะขายอยู่นะครับ ก็ถ้าขายได้ก็ได้35 ล้านนะทุกคน แต่มันยังขายไม่ได้ โอเควันนี้เราจะมาแบบทำภารกิจนะทำภารกิจ Hall of Legend นะทุกคน เล่นโหมดผู้จัดการเพื่อเอาไอ้โทเค็นแต้ม Legend นะครับ เอาไปแลกไอ้อันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็ ฝ่ายเราเป็นฝ่ายที่น่าจะพลังเยอะกว่านะครับ ตัวแบบเดิมๆเลยแบบดั้งเดิมเลยนะครับ มาจังหวะนี้ครับส่งมาครับ ยังไง ออกข้างไป โอ้ลีจังซุกอะไรนี่นะครับ แป๊บเดียวได้ประตูเลยนะครับทุกคน1-0ยังไงนะฝั่งโน้นเลี้ยงมา อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วครับ จะโดนไหมครับ ยังไงครับ อ้าวตัดบอลไม่ได้ แล้วเราได้บอลไปเพอร์ซิก เอ้าไม่ใช่นี่หว่าลีซังจุก ยังไง โอ้โกเซฟไม่ได้ครับ โอ้แล้วก็ยิงออกไปนะ น่าเสียดายมากนะครับนี่เราแย่งมาได้ครับ แต่บุกสวน จังหวะนี้ต้องสวน ยังไงโพลิสิก ปึ๊บจึ๊บนี่โกมิส 2-0 จึ๊บจึ๊บนี่แหวกเข้าไปแล้วก็ยิงเล่นทางครับ การันตีชนะครับตานี้ จึ๊บจึ๊บยังไง มา3คน ฮาวเวิร์ด โพลิสิกอ๋อแล้วส่งติด แล้วก็ครึ่งเวลานะครับจบครึ่งแรกนะครับผม อ๋อ เราไปสกัดอะไรงั้นน่ะ แล้วตานี้เขามา ไปได้เวลาสวนกลับ จ่ายทะลุช่องโอ้แล้วมันไม่ถึงไง มันวิ่งไม่ทัน จึ๊บจึ๊บแล้วเขาสวนมาบ้าง นั่นไงครับ จะโดนไหมเนี่ย อ๋อแล้วเราพลิกเกมได้ โพลิสิกไป เปิดมงแล้วมันไม่เปิดมง อ๋อแล้วมันส่งอะไรย้อนหลังนั้นนะ ยิง โอ้ เปิดมงเกมมิ่งเปิดมงเกมมิ่ง อ๋อแล้วมัน เล่นอะไรตุลุงตุงนางอีรุงตุงนาง อู้ อ๋อแล้วเขาส่งไม่ดี โกมิส อะไรเนี่ยตัวอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็เลี้ยงออกไป แล้วจังหวะนี้จะหมดเวลาแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับ จบเวลาครบเวลา 2-0 เดี๋ยวเราเล่นอีกตาหนึ่งครับทุกคน นี่ถึงดิวิชั่นมือใหม่2นะทุกคน โอเค ทีมเราตึงกว่าฝั่งโน้นนะ ปึ๊บ ส่งมาแล้วเราเล่นพลาด ยังไงแล้วเราดักบอลไว้ได้ ส่งไป ส่งไป ขอสกัดมาได้ครับ แล้วก็ฟาวไป เปิดมายังไง หม่งไว้ได้แล้วไงเขาจริงมาก็ส่งไป แล้วเราสวนกลับเหมือนเดิม หัวนี้ส่งไป แล้วกลับมายังไง ส่งไปส่งมาแล้วก็ติดแล้วมันก็เปิดมา แล้วเขาสวนมาบ้าง แล้วโดนเราแย่งไป ปึ๊บ นี่ฮาเวิร์ส หม่งไป สวยๆงามๆ ปึ๊บชิงมาก็หม่งเข้าไป อะไรเนี่ย และโค้ชมันพูดมากทำไมเนี่ย แล้วเขามาเวตึงไง โดนเราแย่ง แล้วเขาแย่งกลับ เขาเริ่มตึงแล้วนะ โอ้แล้วเขาได้มุมไง แล้วเรา อุ๊ย อ้าว 1-0 ครับ หมดเวลาครึ่งแรกไป และเรามาแล้วยังไง ยังไง ปึ๊บ ปั๊บ โป้ง ฮาวเวิร์ส คนเดิม 2-0 ไป การันตีเหมือนเดิมครับตานี้ เอ๊บ โอ้โห จึ๊บ เอา เอา เขาครองบอลนานจัดไง เปิดโต้กลับแม่งเลย หมดเวลาสักทีเหอะ 90 แล้ว สวยก็ครบเวลาก็ 2-0 เช่นเคยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเปิดแพ็คนี้ EP หน้านะครับผมก็ไว้เจอกัน EP ที่ 2 นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ